ไปเนี่ย ไปมาเจ๊หาได้ทำไม
เอาละ
เราเนี่ย มึงหาไปมาเจ๊หา เอาเลย ไปนู่น พี่อันนู้นก็ไม่ใช่เลย ถึงหาไม่หาหน่อย
เอ้า
เออ แค่นี้ไง
ไม่ เอากิ่ง
มาทำไมเยอะไปไงนั่น
อันนั้นสามกุ๊กเต้เห็นไหม สามอัน เจ็ดสามอัน
เอากิ่ง เอากิ่งมาพ่อ
มึงอยู่แต่แรก แต่แรก สักนู่นเยี่ยวแตก ปาลาดเลย มึงอยู่แต่แรกว่ากูสักนู่นเยี่ยวแตกสามเที่ยวเลย
เดี๋ยวตกใจมือ
ให้ป้าไปบางที
ขออนุญาตถ่ายรูปบ้างนี่ที่เนาะ
เขาถ่ายที่คนเดียวเนาะ
เราต้องถามผู้บัญชาการก่อน
เขายังเกะกะวันดีนะ พาไปกระเพน เออ มาถูกเกะกะวันนี้พาไปกระเพน
โอ้ย ดอนยัง ดอนยัง
ผักบุ้งบางแล้วต้องมาสุกเลย ไม่ต้องเรียก มาแล้วต้องสุกเลย ไม่ต้องเรียก
โน่ หันโบไปครับมึงมุนดู
ก็เรียก
ไม่เรียก
มัน นั่นอะไรนะเจ๊เลยนี่
ฮะ ยังเฉยเลย
ของมันยุบเลย
ชาวบ้าน ชาวบ้าน
อะไรยังหมด
อีมันฮี
อะไรวะ
ถ้าไม่หันบอกตัวอีหม่ำมา เอ้ย บอกที่ดี
เอามาเอา
ฮะ
อะไรมัน
บอกเลย
มันหลุดท่านเลย
ไม่ได้จริงๆ จอนี้ไปเลย
ไม่ล่างเลย ของคนตัวนั่นแหละ
นะเทมันเลยของกูเซ็ตเลย มันไม่ได้
เปิดโคโกนเลย ได้
เออบอก
ตายตายก้มดึงป้าจุ๊บจี
ลูกพี่ดึงดิ เขาไม่ได้อยู่บ้างเลย ว่าไงก็
เราจะให้บ๊อบยิงบ๊อบยิงมันหนังสบาย
เออ ได้พุ่งก่อนได้พุ่งก่อน
เลย
เชียร์ดูหัวขาเลยดู
ถูก
อะ ถูกเลยถูกเลย
ไม่ เอาขายจริงๆก็ได้เอา
เอาไว้ตาย ที่ว่าเราดูเพลงเลยลูกเออพ่อมาท้ายน่ะ
นี่แหละ
สงครามแค่ไหนนึก สงครามแค่ไหนเนี่ยสงคราม
ไปเลยครับเรียกเลย
สงครามเออ เล่เล่เออสงครามขามบาลงอุ่น
ไปขามสดหน่อย
บ่าวบ่าวดิเขาเรียกดิบ่าว เออฟังไว้ฟังไว้
อย่าใจหัวมังไงเด้งแต่เดี๋ยว กองแตกหมด
ไม่วัวมันเบอร์ท้ายแล้วตัวมั่ง
เดี๋ยวเราไปได้กดไลค์กันล่ะ
ระวังวัวผมว่าวัวนะทักใครจะหนีใครจะวิ่ง
เอาไว้ย้ายหมดแล้วหัวหน้าทัก
นี่เอาไม่ช่วยชนกันแล้วโอ้
เออร้อยจริง หัวเขาเราต้องมีกี่หัว กินแล้วไปกินแล้วไป พันเลย
วัวคงเมาไม่ได้ทน
ไม่ได้ทน
ไม่น่าวัวนะ ขนาดหนักเรือก็ย่นได้
ร้อยจริง
เดี๋ยวลุด
ไม่รู้ ถามคนนู้นแหละ
ไม้สับ สับเลย สับ สับ สับ
โอ้โห ใจมัน
เดี๋ยวก็ไม่ฟัง
เตะตะกีฬานะ
โย โย หัวโย เอาถุงยางออกมา ถุงยางว่าซื้อกับถุงมาแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
สรุปว่าพรือในจดหมาย
สรุปว่า ไม่รับเลย ไม่ เขามาแต่ข้างตะออก ถึงที่ไปบ้านแม่ยีมันรู้ไม่พอ พอแต่หน้าดอก